ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานมอบรางวัลผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลผลงานวิจัยที่สร้างผลกระทบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ในครั้งนี้ขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณดรพีรศักดิ์ศรีนิเวศกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดนิทรรศการรางวัลวิจัยที่สร้างผลกระทบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนเชิญค่ะ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด และขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยทุกท่านที่ได้รับรางวัล
สิ่งที่เราอยากได้คือเสริมสร้างขีดความสามารถนะครับของตัวนักวิจัยเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ
และก็ถึงเวลาสำคัญที่ทุกท่านรอคอยแล้วก็คือการมอบรางวัลผลงานวิจัยนะคะ เราจะเริ่มมอบจากรางวัลผลงานวิจัยที่สร้างผลกระทบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อน ซึ่งได้ระดับสูงมากแล้วก็ระดับสูงนะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นรางวัลวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลนักวิจัยผู้มีค่า H Index สูงสุด รางวัลนักวิจัยรุ่นเยาว์ผู้สร้างสรรค์ผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติสูงสุดค่ะ และก็รางวัลส่วนงานที่สร้างสรรค์ผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสุดท้ายเป็นรางวัลนักวิจัยผู้สร้างสรรค์ผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ต่ำกว่าหรือเท่ากับ หก นะคะ